สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้ พามาที่ 19 แซ่บบุฟเฟ่อาหารทะเลสด สาขาตลาดนัด Check in ปากซอยวัชรพล แห่งนี้ครับ ที่นี่คือร้านบุฟเฟ่ปิ้งย่างทะเลสดๆ เป็นๆน้องใหม่ แห่งย่านวัชรพล ที่กระแสตอบรับดีเยี่ยม เพราะความสดจริงของอาหารทะเลที่คุณอั๋นเจ้าของร้านเป็นผู้ไปรับเองจากบ่อฉะเชิงเทราและสมุทรสาครทุกวันทำให้มั่นใจได้ทั้งปลาหมึก กุ้ง หอย ปูปลา ที่สำคัญกั้งสดๆ ก็มีบริการด้วย แต่ยังไม่พอ เพราะ 19 แซ่บบุฟเฟ่อาหารทะเลสด ยังมีอาหารจานด่วน ขนมหวาน ผลไม้ตามฤดูกาลด้วยนะครับ และพิเศษสุดสำหรับแฟนๆรายการอร่อยเลิศด้วยบริการหม้อชาบูฟรี จนถึง 31 สิงหาคมนี้ เอาละครับ ทั้งหมดจะอร่อยเลิศขนาดไหนแฟนๆรายการตามกูรูอาหารคุณเรและพิพันธ์ไปพิสูจน์กันเลยครับ
วันนี้หรีดอยู่กับถึงสองท่าน เจ้าของร้านท่านแรกค่ะ คุณโภควัฒน์วัดทองคุณอันค่ะ สวัสดีจ้า และท่านที่สองนะคะ คุณวาสนาจโลปถัมภ์คุณกระแตสวัสดีค่ะ อันจ๋าบอกกับแฟนๆเลยว่าแซ่บยังไงจ๊ะ
ของเราเป็นร้านบุฟเฟ่อาหารทะเลนะครับก็จะมีอาหารให้เลือกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นกุ้งแม่น้ำสดๆตัวเป็นๆเลยนะครับปูทะเลนะครับอันนี้มีทุกวันนะครับผมปูม้านะครับปูลายนะครับผมแล้วก็จะเป็นพวกกั้งสดกั้งของเราเนี่ยจะออกเป็นรอบๆนะครับเพราะว่ามันสดจริงๆแล้วมันมีราคาค่อนข้างแพงหอยต่างๆยกตัวอย่างเช่นก็เป็นพวกหอยหวานนะครับหอยตลับแล้วก็หอยแครงนะครับแล้วก็จะมีพวกหมึกกระดองหมึกกล้วยนะครับ
กระแตขาจะมีอะไรเพิ่มเติมบอกกับแฟนจ๊ะ
ก็จะมีอาหารพร้อมทานนะคะ ก็จะเป็นข้าวผัดไข่ปูผัดผงกะหรี่ หมูสวรรค์แดดเดียว ในส่วนของน้ำจิ้มจะมีน้ำจิ้มอยู่2แบบนะคะ
จ้ะ
หนึ่งเป็นซีฟู้ดรสแซ่บค่ะ แล้วก็จะเป็นน้ำจิ้มของสูตรของชาบูนะคะ ก็ยังมีผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ น้ำแข็งใสค่ะ
มีอะไรพิเศษจ๊ะอัน
ตอนนี้เป็นการฉลองเปิดร้านใหม่เราจะลดราคาเหลืออยู่ที่ท่านละ429ของเรามีทั้งหมด2สาขานะครับผมก็จะมีสาขาปากซอยวัชรพลตลาดนัด Check in กับสาขาถนนพุทธมณฑลสาย2ปากซอย13นะครับ
หรีดขอการันตีให้เป็นอร่อยเลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ 19 แซ่บบุฟเฟ่อาหารทะเลสด สาขาตลาดนัด Check in ปากซอยวัชรพล ตั้งอยู่ที่ถนนรามอินทรา เข้าซอยวัชรพล 500 เมตร ร้านอยู่ขวามือ ภายในตลาดนัด Check in ตรงข้ามเทสโก้โลตัสวัชรพล โซนลานจอดรถ หรืออีกเส้นทาง เลี้ยวขวาทีวีไดเรกตรงไป 100 เมตร เลี้ยวขวาก่อนลอดใต้ทางด่วน เข้าตลาดนัด Check in ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ
เคล็ดลับอร่อยเลิศเมนูของเรากุ้งช็อตในซอสมะขามกับร้าน 19 แซ่บบุฟเฟ่อาหารทะเลสดสาขาตลาดนัด Check in ปากซอยวัชรพลค่ะ แกะเปลือกกุ้งออกเหลือเฉพาะส่วนหางไว้จากนั้นนำไปห่อกับแป้งเปาะเปี๊ยะแล้วนำไปทอดนำซอสมะขามราดลงไปในแก้วช็อตก่อนและตามด้วยกุ้งที่ทอดแล้วร้อนๆแต่งหน้าด้วยผักชีไทยเพียงแค่นี้ท่านจะได้กุ้งช็อตในซอสมะขามที่อร่อยเลิศ วันนี้ลาไปก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศค่ะ